เดี๋ยววันนี้เราก็มาอัปเดตดัชนีราคาตลาดหุ้นของประเทศไทยของเมื่อวานกันนะ ว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือวันที่ 9 เนี่ยสรุปภาวะตลาดเป็นอย่างไรกันบ้าง ภาพรวมของเมื่อวานนะดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ปิดบวกขึ้นมาอยู่ 0.82 จุดนะก็คือปิดที่ 1,297.07 จุดนะด้วยมูลค่าซื้อขายเนี่ยก็คือ 42,948.13 ล้านบาท ก็ยังคงไม่ผ่าน 1,300 จุดไปได้ก็ยัง คงไม่ค่อยโอเคนะแต่ยังดีที่ไม่หลุด 1,290 ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาตามลุ้นต่อว่า 1,300 จุดเนี้ยจะยืนกันได้ไหม นะ ต่อกันด้วยมูลค่าการซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนเนี่ยเมื่อวานนี้นะก็ นักลงทุนสถาบันในประเทศเนี่ยก็คือซื้อสุทธิอยู่ที่587ล้านบาท ส่วนสถาบัน ของพอร์ตโบรกเกอร์ขายไป606ล้านบาทส่วนนักลงทุนต่างประเทศก็คือซื้อมา51ล้านแล้วก็นักลงทุน ในประเทศก็คือเป็นฝั่งที่ขายสุทธินะ ซึ่งหากดูภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยก็คือปิดไม่ถึง 1,300 เนี่ยอาจ จะมีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ก็คือเรื่องของวันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตในช่วงวันหยุดเรื่องของการเคลื่อนไหวของเซ็ตเนี่ย หลังจากตลาดมีการปรับประมาณการ EPS เพื่อมาให้เป็นข้อมูล เพื่อนๆเนอะว่า การปรับลด EPS เนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ เซ็ตก็มีการปรับลด EPS ก็คือมี downward ลงมาเนอะ ว่า EPS เนี่ยตอนเนี้ยเหลืออยู่ที่ 91.47 ซึ่งมีผลอย่างไร กับ ดัชนี หลักการของการปรับ EPS EPS คืออะไร EPS เนี่ยก็คือย่อมาจาก Earning per share หรืออัตรากำไรต่อหุ้นนั่นเอง เป็นหนึ่งในอัตราส่วนทางการเงินของ Financial Ratio ที่ใช้ในการวิเคราะห์งบการเงินเนี่ย ว่างบการเงินเนี่ยมีการกำไรหรือขาดทุนใน Income Statement ที่บอกถึงผลตอบแทนที่เราจะได้รับฮะ ซึ่ง EPS ที่ของบ้านเราเนี่ยที่ถูก downward มาอาจจะเนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ค่อยดีอย่างที่เขาคาดการณ์และงบการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ยของแต่ละ บริษัทที่ประกาศออกมาก็คือมีอัตรากำไรลดลง นะก็เลยทำให้ EPS รวมของดัชนีเนี่ย ก็เลยถูก downgrade ลง อันนี้คือเป็นข้อมูลถึงเดือนกรกฎาคมปี 24 นะปี 24 ก็คือ 2567 นั่นเอง อ้าวแล้วเราจะสามารถเอาค่า EPS ไปคำนวณดัชนีของเซ็ตบ้านเราได้อย่างไร เราก็ขอยกตัวอย่างนะอย่างเช่นสมมุติว่าค่า forward PE ของบ้านเราเนี่ยสมมุติอยู่ที่ 16 เท่าก็แล้วกัน 16.09 ให้เราเอาค่า PE ที่เราคาดการณ์เช่นสมมุติเราคำนวณไว้ที่ 16 นะ ขอกลมๆที่ 16 เราก็เอามาคูณกับค่า EPS ที่เราคิดเอาไว้ อย่างเช่นเขา downward ไว้อยู่ที่ 91.47 นะ ให้เราเอา 91.47 เนี้ยไปคูณด้วย 16 นั่นแหละคือดัชนีเซ็ตที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ 1,470 นั่นเอง อันนี้คือเหมาะสมนะ อันนี้คือเกิดจากการคาดการณ์ที่ PE คือ 16 เท่านะ แต่ถ้าสมมติว่าบางคนคิดว่า PE เซ็ตเนี่ยเหมาะสมอะไม่ถึง 16 เท่า อย่างเช่นเป็นแค่ 12 เท่า สมมุติว่า 12 เท่าเราก็เอา 12 คูณด้วย 91.47 แสดงว่าดัชนีของเซ็ตที่เหมาะสมอยู่ที่ 1,097.64 จุด แต่สำหรับบางคนบอกว่า อุ้ย PE อาจจะอยู่ที่ 15 คือดัชนีเหมาะสมของเซ็ตนะ ก็เอา 15 คูณด้วย EPS ที่เขาคาดการณ์ก็คือ 47 แสดงว่าดัชนีของเซ็ตที่เหมาะสมอาจจะอยู่ที่ 1,372 จุดนั่นเอง อันนี้คือค่าโดยประมาณนะ ซึ่งดัชนีอันนี้ก็คือเหมาะสมมันก็คือขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยหลักๆ อันที่ 1 ก็คือค่า PE อันที่ 2 ก็คือค่า EPS นะ ก็คือเราก็สามารถคาดการณ์ได้ก็คือดู งบการเงินนั่นเอง นะ ซึ่ง EPS ตัวนี้เราก็อาจจะสามารถนำไปวิเคราะห์ในหุ้นเป็นรายตัวก็ได้ เพราะใน หุ้นเป็นรายตัวก็จะมีค่า EPS ที่เหมาะสมนะ ที่เขาประกาศงบออกมา อย่างเช่นสมมติบริษัท ABC เนี่ยเขาบอกว่า EPS เหมาะสมอยู่ที่ 0.2 แล้ว PE เฉลี่ยเราดูไปแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 12 ดังนั้นราคาเหมาะสมของบริษัท ABC ก็จะอยู่ที่เท่ากับ 0.2 คูณด้วย 12 นั่นเอง ก็คือแสดงว่าราคาเหมาะสมของ ABC ก็คืออยู่ที่ 2.4 บาท คือถ้าบริษัทของ ABC เนี่ยราคา อยู่ที่ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 5 บาท ก็แสดงว่าราคาแพงเกินไปนั่นเอง ที่ราคาแพงเกินไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยมองว่าบริษัท ABC เนี่ยไปลงทุนทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยทำให้ EPS ของบริษัทมีโอกาสเติบโต ก็เลยทำให้เขา forward เขาคาดการณ์ล่วงหน้าไปแล้วว่าเอ้ยอันเนี้ยราคา 5 บาทคือเหมาะสมเนื่องจากบวกมูลค่าธุรกิจอื่นๆเพิ่มเติมไปนั่นเอง นะอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตมาแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมในการประเมินมูลค่า ของหุ้นแล้วก็มูลค่าของดัชนีนั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะไม่มากก็น้อยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะขอบคุณมากครับ